สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ห้า เดือนกันยายนสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินบอกไปก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้เราเปิดให้บริการแล้วนักลงทุนสนใจก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เรามาได้เลยนะครับ วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ WeTrade ครับนักลงทุนครับตอนนี้ฟรี swap ทองคำทุกประเภทบัญชีเลยใครสนใจขอเรียนเชิญนะครับฟรีแบบถาวร เอฟ เอ็กซ์ Pro เทรดไลค์โปรครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro เทรดไลค์โปร Forex for you ครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์ ไอ บี ของนักลงทุนจะได้รับทันทีเลยครับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ็ม กับโปรโมชั่นประจำเดือนของเขาโบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ครับผม สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปานะครับเราพานักลงทุนมาดูสถานะตลาดในช่วงเช้านี้กันก่อนเลยนะครับดูเหมือนว่า ยู เอส ดอลลาร์นั้นจะขยับปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับในขณะที่ยูโรอยู่ท้ายของตารางเราพานักลงทุนย้อนกลับไปครับในช่วงของคืนวันศุกร์ครับคืนวันศุกร์เนี่ยเป็นคืนที่มีความผันผวนมากๆเลยนะครับเราจะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยตอนแรกก็อ่อนค่าอย่างหนักเลยนะครับแต่พอท้ายที่สุดแล้ว มีข่าวรายงานเข้ามาครับว่ารัสเซียบริษัทก๊าซพรอมซึ่งเป็นผู้ผลิตก๊าซรายใหญ่ของรัสเซียเนี่ยได้ทำการออกมาประกาศนะครับว่าเรายังไม่มีวี่แววเหมือนกันนะว่าจะส่งก๊าซหรือว่าเปิดท่อส่งก๊าซมายังยุโรปตอนไหนดีนะครับก็เลยทำให้เกิดความกังวลว่าจะเกิดวิกฤตพลังงานในยูโรโซนครับทุกท่านก็เลยส่งผลทำให้สกุลเงินยูโรเนี่ยร่วงลงอย่างหนักนะฮะแล้วก็สร้างแรงสนับสนุนให้กับตัวของดอลลาร์ในช่วงของคืนวันศุกร์นะครับตลาดหุ้นต่างๆก็มีการขยับปรับตัวอ่อนค่าลงไปนะครับอย่างดัชนีดาวโจนส์ตัวนี้ก็ลงไปทำโลใหม่เลยครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เสมอกันอยู่ที่โลเดิมแหมเกือบจะดีอยู่แล้วเชียวนะครับแต่ตัวที่น่าสนใจคือราคาทองคำครับคือมีคนถามผมมาว่าคุณทำไมราคาทองเนี่ยมันไม่เห็นจะร่วงตามตลาดหุ้นเลยแน่นอนครับเพราะว่าปัจจัยดังกล่าวนี้จะยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของตัวดอกเบี้ยหรือว่านโยบายการเงินเป็นหลักนะครับจะเป็นในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตพลังงานครับราคาทองคำก็เลยยังคงมีแรงสนับสนุนเล็กน้อยทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยครับเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบในช่วงเช้าวันนี้ก็เริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับกระโดดแก็บมาเล็กน้อยแต่ว่าโดยภาพรวมถ้าดูตามเทรนด์ทางด้านเทคนิคก็ยังถือว่าค่อนข้างอ่อนค่าเลยครับนักลงทุนครับตัวของราคาน้ำมันเดียบางคนจะถามว่าแล้วมันจะฟื้นได้หรือเปล่าครับเราคงจะต้องมาติดตามในวันนี้แล้วถ้าเกิดในช่วงช่วงเช้าๆบ่ายๆราคาน้ำมันดิบเริ่มมีการฟื้นตัวแสดงว่าอาจจะมีการขานรับกับข่าวการประชุมของกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันโอเปกก็เป็นได้เช่นเดียวกันครับซึ่งมีกำหนดว่าจะมีการประชุมกันในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา ตามเวลาบ้านเรานะครับก็คือบ่ายสามโมงนะนักลงทุนต้องจับตาดูกันให้ดีๆครับเพราะว่าถ้าราคาน้ำมันจะขึ้นเนี่ยมันควรจะขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วสาเหตุที่มันจะขึ้นได้ก็เป็นเพราะว่าตลาดคาดหวังกันว่า ทางฝั่งของกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยจะมีการลดการผลิตหรือว่าอาจจะส่งสัญญาณลดการผลิตก็ได้เหมือนกันตรงนี้อาจจะสร้างแรงสนับสนุนให้กับราคาพลังงานได้นะครับยังไงทุกท่านจับตาดูกันต่อไปนี่คือการสรุปข่าวเช้าของเราครับนักลงทุนสวัสดีครับ